ไม่ตอบ ใจ ใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมายให้มันวุ่น วาย เพียงเธอนั้น ใจใจฝัน เบาเบา ขอให้สองเรา ได้ทำอะไรมากมาย เวลาฉันเข้าใจ เวลาไม่เป็น ต้องเสียดาย ในความฝัน เวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟัง รักกัน กับฉัน จะต้องเดินทางไป คงไม่สายไป ให้เวลากับใจได้เรียนรู้ ทางเวลาจะเป็นไงกับเธอดูไหม ทางเวลา ลองเสียดาย คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวทำกันไปแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟัง ใจเรา กันเบาๆคิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ต่างคนต่างกันไปแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟัง ไปได้ไหม รักกันเบาๆ
โอเค
โอเค
นี่คืออะไรอะครู
อ่า อันนี้ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน
อ่ะแล้วครูอัดยัง
อัดแล้ว
อ๋อนึกว่ายังไม่อัด
อ่าท่านผู้ชม
อ่าก็เดี๋ยว ไปปรับปรุง sound กันอันนี้ครูอัดเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ
เอาแล้วถ้าวัน
หืม
วันเสาร์หน้าครู
เสาร์หน้าอัดจริงเสาร์หน้าอัดจริง
เย็ดแค่
<laughs> จำจำคอร์ด จำเนื้อร้องมาให้ดีวันนี้ครูขอ อัดเพื่อดู sound
เออเสาร์หน้าดูคอร์ดไหมครับ
โอเค เสาร์หน้าไม่ให้ดูแล้ว
อ๋อ
นะครับเจอกัน
ทั้งสามเพลงเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยววันอังคารปกติครับวันปกติครับ
ฮะ
อังคารปกติปะครู
ปกติอันนี้วันนี้วันดีก่อนวันนี้บอกบอกท่านผู้ชมก่อนว่าอันนี้เราเทสเฉยๆ
วันนี้แค่
อันนี้ก็ test เฉยๆเพื่อรอวันจริงคือ
เช็คเฉยๆนะครับ
นี่
วันเสาร์หน้าครับ
วันที่สิ้นเดือน
อ่ะ
สิ้นเดือนหรือไม่ก็เสาร์หน้าเราจะอัดจริง
เสาร์หน้านี้ปิดเทอมมาแล้วครับ
เสาร์หน้าเราจะไม่ดู ชีตแบบ
จริงๆเลยนะครับ
ที่เคยดูกันมาตลอดไป
โอ้โหรู้งานกันหมดเลยอ่ะรู้งานกันหมดเอาทีละคนดีกว่าอ่ะรู้งานกันหมดแล้วขอข้างหลังก่อน
ข้างหลัง
สมมติสมมติสมมติว่าครั้งหน้าเราจะอัดจริงครั้งนี้เราอัดเล่นๆเราพูดว่าไงบ้าง
อ่ะ มาลอง
มันผ่านสิ้นเดือนมา
นะ สิ้นเดือนนี้
อ่าบอกท่านผู้ชมหน่อยดิว่าว่ายังไง
วันนี้ ไม่ได้ไม่ได้นะ วันนี้แค่เราอัดเล่นๆแล้วพรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่
อ่า
แล้ววันเสาร์หน้าจะอัดจริงนะฮะ
อ่า อ่าแค่นี้ใช่ไหม
Crush
อ้า
ครับจะ
วต่อไปเราบ้างอ่ะ
ขาด้วย
เราทดสอบก่อนเวลาถ้าถ้าจะต้องสื่อสารกับท่านผู้ชมอ่ะอ่ะ
ทดสอบทดสอบ
ไม่มีอะไรจะพูดอะครู
นี่ไมค์อยู่นี่ไมค์นี่ฝึกดูก่อนฝึกดูก่อน
เออฝึกน่ะไม่ต้องห่วงหรอก
พูด
เออ
วันนี้อาจจะเล่นไม่ดีเท่าไหร่แต่วันเสาร์หน้าอาจจะดีกว่าเดิมครับ
ตึงตึงตึง
แล้วทำไมไมค์มันไม่ดังเนี่ยตัวนี้
ไม่รู้ดิครูเปิดยัง
ไม่รู้ครับผมร้องมันก็ไม่ดังหรืออ่ะ
โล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 
โล
test test
เออนั่นไงอ่ะอีกทีนี้อ่ะ
เออ
วันเสาร์นี้อาจจะเล่นไม่ดีแต่วันเสาร์หน้าจะเล่นให้ดีกว่าเดิมครับ
นี
เย็ดเท่
่
ไหนกับบอยแบนด์ เด็กบอยแบนด์
ครั้งนี้เราก็อาจจะเล่นเล่นเฉยๆ แต่ว่าครั้งครั้งหน้าเราจะอัดกันจริงๆแบบ
อ่า
ไม่ต้องดูชีตและพวกเราจะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ จะเล่นให้ดีกว่าเดิมครับ
โอ้โห ทางการมากเลยเนี่ย เอาละตาคุณบ้างละตาคุณบ้างละ
เอ่อวันนี้นะครับเสาร์นี้ เราแค่อัดแบบทดลองนะครับเสาร์หน้าจะอัดจริงไม่ดูคอร์สไม่ดูเนื้อเพลงครับ
ไม่ไม่ดูเลยนะ
ไม่ดูคอร์สไม่ดูเนื้อเพลงครับ
คอส
คอร์สนะช่างแม่ง
คอร์ดหรือคอร์ด
คอร์ด
คอร์ด
อ่า
ได้แล้ว
โอเค
แล้วก็อาทิตย์หน้าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ
โอเค
โอเคครับแค่นี้ละ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้ว